สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ ทักทายเพื่อนๆเนาะมื้อนี้แม่กุ้งจะมาตอบคอมเมนต์นี้เนาะคอมเมนต์อ่าเพื่อนๆในช่อง YouTube เพิ่นคอมเมนต์มาถามว่า หมูสองสายผสมอะไรจะได้สามสาย อ่ะมื้อนี้แม่กุ้งจะมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์นี้เนาะในแบบฉบับของแม่กุ้งเนาะเล่าสู่กันฟัง <laughs> ไปเดี๋ยวแม่กุ้งจะเล่าสู่ฟัง อ่าเริ่มจากแม่ที่หนึ่งเนาะแม่ที่หนึ่งจะเป็นหมูสองสายในฟาร์มแม่กุ้ง อันนี้จะเป็นหมูสองสายแท้ก็คือลาดกับแลนเนาะแม่กุ้งอ่าสั่งซื้อจากในฟาร์มใหญ่เนาะในฟาร์มแห่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ได้มาตรฐานล่ะ อ่ะจะเป็นสองสายสองสายก็คือเบิงเบิงทรงเพิ่นจะเป็นหูก้ำกึ่งเนาะก้ำกึ่งอ่าบ่ตกบ่ตั้งอ่ะทรงยาวสูงตันแน่จักหน่อย จะเป็นหมูสองสาย หมูสองสายนี้ ถ้าเกิดหมูสองสายระหว่างลาดจะไว้กับแลนเลดเนาะสองสายแท้ จะผสมอะไรก็ได้ที่เฮาต้องการ อ่ะฟังดีๆเด้อหมูสองสายที่เป็นลาดกับแลนห้าสิบห้าสิบเนาะจะผสมอะไรก็ได้ ถ้าเกิดเฮาอยากได้หมูขุนเฮาก็ไปเอาสายพันธุ์ที่นอกเหนือจากนี้ นอกเหนือจากนี้ก็คือนอกเหนือจากลาดกับแลนเป็นดูล็อกแฮมเชียร์ปากช่องสามปากช่องห้าอ่าอะไรก็ได้เนาะหลายหลากมาผสมก็จะได้หมูลูกหมูสามสาย ที่เฮาคิดว่าเออสายพันธุ์นี้ดีแข็งแรงสำหรับต้องการหมูขุนก็คือเอาสายพันธุ์นอกเหนือจากนี้มาผสมก็ได้ แต่ถ้าเฮาอยากได้อ่าผสมเพื่อเป็นแม่พันธุ์ทดแทนเฮากะเอาลาดจะไว้หรือแล่นเลดมาใส่ก็จะเป็นเจ็ดห้าเนาะเจ็ดห้าอย่างใดอย่างหนึ่ง สมมุติว่าพี่น้องเอาแลนเลดก็จะเป็นแลนเจ็ดห้าลาดยี่ห้าเอาลาดจะไว้มาใส่ก็เป็นลาดยี่ห้าแลนเจ็ดห้าอ่าเฮากับเป็นแม่พันธุ์ทดแทนได้ถ้าเป็นหมูสองสายเนาะเป็นหมูสองสายอ่าอันนี้ข้ามไปก่อนทีนี้อ่าต่อแม่ที่สองแม่ที่สองจะเป็นหมูสองสายเจ็ดห้าสองสายเจ็ดห้าในที่นี้ก็คืออ่าสังเกตเบิงทรงเพิ่นจะหูตกเนาะแต่กับบ่ถึงกับว่าตกหลายจะเป็นเจ็ดห้าก็คืออ่าแลนเจ็ดห้าลาดยี่ห้าอ่าสวดทรงเพิ่นกะสูงใหญ่ตันแน่จักหน่อยเนาะแต่หูหูจะก้ำกึ่ง ก้ำกึ่งไปทางตกหลายก็ตั้งอ่าตอนนี้ก็คือเป็น แลนเจ็ดห้าเนาะ หมูสองสายเจ็ดห้าแบบนี้ผสมอะไรได้บ้างบ้างอ่ะ ก็ผสมเหมือนหมูสองสายถ้าเกิดเฮาอยากได้ เอาไปอ่า เป็นหมูขุน เฮากะ ผสมอะไรที่นอกเหนือจากแลดอ่าลาดกับแล่นเนาะพี่น้องเนาะ ลาดกับแล่น ก็คือ กะคือจังข้อหนึ่งหั่นล่ะ ผสมอะไรก็ได้เพราะว่าเป็นเจ็ดหาเป็นเจ็ดหาก็อยู่ในสองสายเนาะแค่เพิ่นเด่นไปทาง อ่าแล่น เจ็ดหา หลายกว่าลาด แล้ว ถ้าเกิดเฮาอยากผสมเป็น แม่พันธุ์ทดแทนก็ได้เนาะก็ได้อ่าก็ได้ก็เอาลาดหรือแล่นมาใส่ก็ได้เนาะ อ่ะถ้าเกิดว่าเฮาเอาลาดมาใส่เพิ่นก็จะเป็น กำกึ่งเหมือนแม่ตัวแรกก็คือ อ่าคล้ายๆทรงเหมือนแม่ตัวแรกแต่เฮาเอาแล่นมาทับใส่อีกเทื่อนึง ก็จะอาจจะเป็นแบบทรงแบบเด่นไปทางแลนไปเลยเนาะแต่กับบ่แม่นเลือดร้อย <laughs> แต่กับบ่แม่นเลือดร้อยเพราะว่าเพิ่นยังเป็นเซี่ยวสองสายอยู่คือเก่าเนาะจะเป็นอ่า ในเลือดในสายเลือดเพิ่นอยู่อาจบ่บ่แม่นเลือดร้อยเนาะอันนี้จะเป็นเด่นไปทาง อ่าแล่นหลายที่สุดอ่ะ จะเป็นสองสายคือเก่า อ่ะ ต่อไปที่สองสายแม่ที่สาม อ่ะต่อที่แม่พันธุ์ตัวที่สามจะเป็น อ่าเกิดจากแม่ ลัด เลือดร้อยอ่าแม่กุ้งจะมักหมูลัดเนาะเพิ่นทรงสวยแม่เพิ่นกุ้งว่า ก็เลย มีมีลาดเลือดร้อยตัวนึงแต่ว่าปลดประจำการไปนานแล้วล่ะอ่าแม่กุ้งผสมเป็น แฮมเชียเนาะเป็นลูกครึ่งแฮมเชียถ้าเกิดเฮามี อ่าแม่พันธุ์หลายหลากแบบนี้เฮาสามารถ อ่าแต่ง สายพันธุ์ต่างๆใจเองได้เนาะลองเบิงลองเบิง ไม่เสียหายเนาะเป็นแม่พันธุ์ทดแทนแบบแปลกๆอันนี้ก็คือสองสายระหว่าง ลาด กับ แฮมเชียเป็นลูกครึ่ง อ่าเด่นไปทางลาดเพราะว่า อ่าหูตั้งแล้วก็ตัวเพิ่นจะสีขาวหลายกว่าดำ เนาะอันนี้ก็คือผสมยังไงอย่างนี้นะอ่าสองสายแบบนี้ เฮาผสมจังใด ผสมก็คือ อ่าท้องก้อนนี่อันนี้ก็คือท้องที่สองเนาะท้องที่สองท้องก่อนนี่ แม่กุ้ง คิดว่าแม่กุ้งผสม สีขาวแม่นบ่ อ่า แม่กุ้งคิดว่าแม่กุ้งผสมสีขาวแม่กุ้งหลง แต่ว่าแท้จริงแล้วแม่กุ้งผสมดูล็อก อ่ะลูกเพิ่นจะออกเป็นสีนี้เด้อนี่สีดำ ดำเนาะ แล้วก็ขาวแล้วก็ด่างสามอย่าง ดำล้วนด่างแล้วก็ ขาวอ่ะ ที่แรกเข้าใจผิดว่าเจ้าของผสมสีขาวเนาะ เพิ่นก็เลยออกไปแบบนี้ดำ จะมีดำด่างแล้วก็ขาว แบบนี้ก็คือสายพันธุ์ก็ยังอยู่ คงที่ อ่าบ่แม่นคงที่ อ่ายังเป็นสามสาย ปกติสามสายนี่สามารถเป็นจั่งซี้เนาะ ก็คือดำดำล้วนถ้าเกิดพ่อมันสีดำ อ่าเพิ่นก็มีอ่า ครึ่งเป็นแฮมเชียที่แบบดำอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็จะได้เล่นไปทางดำดำหลาย แล้วก็ด่างแล้วก็ขาวได้แม่เป็นเป็นสามสาย ประมาณนี้เนาะของทองก่อนอ่ะ ส่วนทองนี่ แม่กุ้งคิดว่าแม่กุ้งผสม สีขาวล่ะ น่าจะเป็น แลนเนาะแลนเลด บ่ผิดดอก <laughs> เพราะว่าแม่กุ้งผสม ตอนที่แม่กุ้งผสมหมูน่ะ ก็คือแม่กุ้งจะจด ผสมแล้วนั่นจด แต่ว่าพ่อมา เฮ็ดคลิปหรือมาเล่านั่น มันอาจจะ หลง <laughs> หลงลืมข้าวเนาะเพราะแม่พันธุ์แต่ละตัวแต่ละตัวมันอ่าหลายหลายหลาก แต่แม่นี่คิดว่าผสมแลนเลดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นหมูสามสายเนาะเป็นหมูสามสายก็คือ อ่าเพิ่นมีเสี่ยวเพิ่นมีครึ่งครึ่งเป็นแฮมเชียร์อยู่แล้วเนาะในสองใน ลาดจะไว้กับแฮมเชียร์เฮาก็เอาแลนมาใส่แลนเลดก็จะเป็นลูกสามสาย เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่าลูกเพิ่นจะออกมาเป็นแบบใดเพราะว่าอันนี้ก็คืออ่าแม่กุ้งอ่าผสมเป็นทองที่สอง น่าจะออกมาเป็น ด่างขาวคือแม่เพิ่นนี่แหละเนาะเพราะว่าเป็นเป็นสามสายแล้วอ่ะอันนี้สำหรับสองสายที่เฮาผสมเป็นทางเลือก ทางเลือกคือ เด่นไปทาง ใดทางหนึ่งสมมติว่า มี แลนเลดก็ไปผสมดูล็อกก็เป็นลูกครึ่งก็คือสองสายแลนดูล็อก อันนี้แม่กุ้งมีเลือดร้อยเป็น ลาดแม่กุ้งก็เอามาผสมเป็นแฮมเชีย ครึ่งหนึ่งเนาะ ก็เลยเป็นลูกลูกครึ่งสองสาย กับผสมปกติ แต่ถามว่าถ้าเกิดเฮาอยากได้เก็บไปเป็นแม่พันธุ์เฮาผสมอีหยังได้อีกเนาะก็สามารถผสมได้ก็ในสองสายเลือดนี่ก็คือ อ่าจะเอาแฮมเชียมาใส่อีกก็ได้ หรือจะเอาลาดจะไว้มาใส่อีกก็ได้ ก็จะเป็น อ่า เจ็ดห้าอันใดอันหนึ่งเนาะสมมติว่าเอาแฮมเชียมาใส่ก็จะเป็นแฮมเจ็ดห้าลาดยี่ห้า เอาลาดมาใส่ก็จะเป็นลาดเจ็ดห้าแฮมเชียยี่ห้าอ่ะประมาณนี้ ถ้าเกิดเฮาคิดว่าจะเอา เป็นอ่าแม่พันธุ์ทดแทนเนาะอ่ะง่ายๆเนาะ อ่ะสำหรับการที่เฮา อยากได้ไปคุ้นหรืออยากได้เป็นแม่พันธุ์ทดแทน ไปไปดูดูไปดูตัวที่ สี่ กันเลย อ่านี่แม่ที่สี่แม่ที่สี่ก็จะเป็นสองสายสองสายก็คือ อ่า ลาด เจ็ดห้า แลน ยี่ห้า อ่า ตรงข้ามกันขามกับแม่ที่สอง แม่ที่สองจะเป็นแลนเจ็ดห้าลาดยี่ห้าอันนี้จะเป็น ลาดเจ็ดห้าแลนยี่ห้าอ่า สังเกตเบิ่งก็คือ หูตั้ง ทรงตันเนาะ อันนี้ขนเพิ่นเปื้อนเด้อบ่แม่นเสียมตัน <laughs> อ่ะจะสลับกันระหว่างแม่ที่สองกับแม่ที่สี่เนาะ แม่ที่สองก็คือหูปุก กำอ่าหูปุก แล้วก็ ทรงยาวตันจากหน่อย อันนี้ก็คือ ลาดเจ็ดห้า ผสมจังใด กะปกติคือแม่ที่สอง เหมือนแม่ที่สอง อยากเอาดูล็อกมาใส่ก็จะเป็นสามสาย ดูล็อกเปียแต้งหรืออะไรนอกเหนือจากลาดกับแลนเนาะ สามารถผสมได้เป็น หมูสามสาย ถ้าเกิดจะเอาไปเป็น อ่าแม่พันธุ์เฮากะ เอา ลาดหรือแลนมาใส่คล้ายๆแม่ที่สอง อ่ะคล้ายๆแม่ที่สองเนาะแค่สลับกันอ่ะ สลับกันแค่เพิ่นเด่นอ่าตัวนั้นจะเป็น แลนเจ็ดห้าลาดยี่ห้าตัวนี้จะเป็นลาดเจ็ดห้า แลนยี่ห้า คนละสายเลือดเนาะสายเลือดเดียวกัน แต่ว่า อ่าสายเลือดเด่นไปทางใดหลายที่สุดอ่ะนี่เห็นบ่ หูเพิ่นจะตั้งอันนี้ก็คือเพิ่น <laughs> เพิ่นกำลังเป็นสัดเนาะเพิ่นกำลังเป็นสัด กะอาจจะมีกระวนกระวายเนี่ยจักหน่อยหูตั้งแต่ยังบ่นิ่งมื้อนี้เช็คแล้วยังบ่นิ่ง ก็เลยยังไม่ผสมเพราะว่าแม่กุ้งอ่า ฉีด ตัวผู้ให้ละสเปรย์ตัวผู้แล้วก็กดหลังเพิ่นยังบ่นิ่งเนาะ อาจจะเป็น สองสามวัน ในกรณีนี้เช็คหมูเป็นสัดนี่ก็ คลิปต่อๆไปถ้าเกิดพี่น้องอยากรู้ก็จังค่อยคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวแม่กุ้งจะอธิบายให้ฟังเล่าสู่กันฟังในแบบฉบับของแม่กุ้งเองเนาะว่าเป็นจังไดอ่ะมื้อนี้ก็ มาตอบคอมเมนต์นี้สำหรับ เพื่อนๆเนาะที่คอมเมนต์เข้ามาว่า อ่าหมูสองสายผสมอะไรได้บ้างอ่ะแม่กุ้งยกตัวอย่างให้เบิ่งก็คือสี่ตัวอย่างเลยเนาะก็คือหมูสองสายแท้ หมูสองสาย เจ็ดห้าระหว่างลาด อ่าแล่นเจ็ดห้าลาดยี่ห้าอ่าแม่ที่แม่ที่สามก็ สองสายระหว่าง ลาดกับแฮมเชียอ่าตัวที่สี่ก็คือตัวนี้ระหว่างอ่า ลาดเจ็ดห้าแลนยี่ห้า ผสมจังใดเนาะสองสายมีหลายแบบเนาะสองสายมีหลายแบบอยู่ที่เฮา อ่าเป็นคนกำหนดว่าเฮาต้องการสายแบบใดสองสายคือแบบใดเนาะถ้าเกิดเฮา อ่าไปซื้อไปคัดมาจากในฟาร์ม ในฟาร์มใหญ่ที่ได้มาตรฐานเฮาก็จะได้ สองสายแท้ พอได้สองสายแท้มาเฮาก็มาเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ทางเลือกเฮาใส่ในฟาร์มก็ได้เนาะทดสอบทดลองเบิ่งใช้แบบหลายๆแบบเนาะ อ่ะบ่แม่นว่า อ่ะบ่กล้าต้องทดสอบต้องทดสอบแม่กุ้งทดสอบมาหลายๆอย่างอันนี้ก็คือ แปลกๆใหม่ๆเนาะ <laughs> ส่วนแม่พันธุ์สามสายแม่กุ้งก็มี แต่เอาไว้คลิปต่อๆไป เดี๋ยวแม่กุ้งจะมาเล่าสู่ฟังเนาะถ้าผู้ใด อยากรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยหรือผู้ใดอยากรู้เรื่องหยังอยากให้แม่กุ้งเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอ่าเรื่องหยังเนาะเล่าสู่กันฟังก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเดี๋ยวแม่กุ้งจะพยายามหาคำตอบมาให้เนาะในแบบฉบับของแม่กุ้งเนาะเอง อ่าที่แม่กุ้งประสบ พบเจอ มาเล่าจากประสบการณ์จริงเนาะ บ่ได้อ้างอิง <laughs> มาจากที่อื่นเนาะอันนี้เล่าจากประสบการณ์จริงบางบางเทื่ออาจจะ อ่าขัดแย้งกับอ่า หลายๆฟาร์มที่เพิ่นเฮ็ดตามทฤษฎีเนาะแต่แม่กุ้งเน้นภาคปฏิบัติคือแม่กุ้งแบบนี้แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่แม่กุ้งบ่รู้กะแนะนำกันเข้ามาได้เนาะสำหรับผู้ใดที่คิดว่าโอ้แม่กุ้งพูดแบบนี้แล้ว อ่า อาจจะอันนี้ให้อ่าแนะนำแม่กุ้งก็ได้เนาะอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าแม่กุ้งก็เรียนรู้จากเพื่อนๆ ในช่อง YouTube หลายๆช่อง เป็นครูตลอดเวลาก็คือดูไม่เข้าใจอะไรก็ดูช่องนั่นช่องนี้มาปรับใส่แล้วก็เป็นแบบฉบับของเจ้าของ เนาะแบบฉบับของเจ้าของบ่ได้ว่า อ่าฟังแล้วไปอ่าเอาแบบเพิ่นมาเป๊ะๆเอามาปรับใช้ อ่าพัฒนาใช้ในแบบของตัวเองเนาะแล้วเกิด อ่าผลแบบนี้ ออกมา ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้อ่าอาจจะบ่คือเพิ่นอาจจะเป็นแบบของเฮาเนาะ อ่ะอันนี้ก็ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกียรติเรื่องหมูหมู เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเฮาจะมาพูดถึงเรื่องหมูเรื่องใด อ่ะค่อยติดตามกันไว้เลยเนาะ สวัสดีจ้า